สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพฤหัสครับที่ 6 เมษายน 2566 โอ้เมื่อวานก็บอกเดือนผิด โอ้ลิ้นรัวพันไปพันมาเดี๋ยวบอกวันผิดบอกเดือนผิดเดี๋ยวบอกปีผิด <laughs> ช่วงนี้ ต้องเรียบเรียงสมาธิเรียบเรียง ทุกอย่าง <laughs> ร่างกายดีๆนะครับเมื่อคืนนี้ครับต้องขอสารภาพตามตรงไม่ได้ดูบอล โอ้โหไม่ไหวหัวถึงหมอนตอนประมาณสัก5 ทุ่มกว่าก็ตั้งนาฬิกาปลุก นะครับว่าเดี๋ยวจะขึ้นมาดู แมนยูหรือว่านิวคาสเซิลซะหน่อยนะครับ <laughs> ปรากฏว่า นาฬิกาก็ไม่สามารถปลุกได้จริงๆเมื่อคืนนี้ตียาวมาเลยนะครับแล้วก็โอ้โหสภาพรู้เลยว่าร่างกายมันไม่ไหวจริงๆช่วงนี้เดี๋ยวต้อง save เสียงหน่อย <laughs> save เสียงหน่อยนะไหนจะมี meeting ในวันที่ 9 ด้วยนะครับแล้วก็มีงานที่จะต้องเข้ามาด้วยนะก็เดี๋ยวตรงนี้ต้อง save ร่างกายดีนะครับเมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกโหนี้ใส่เสื้อขิงซะหน่อย นะช่วงนี้จะต้อง เล่นทุกอย่างนะครับบรรยากาศในช่วงของ9นัดสุดท้ายเนี่ยมันโอ้โห นะเห็นเลยแต่ละทีมที่ ขยับตามเข้ามาเนี่ยผลงานค่อนข้างจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อคืนนี้นิวคาสเซิลครับ ขอพูดถึงนิวคาสเซิลก่อนละกันเมื่อวานนี้นิวคาสเซิลเนี่ย ต้องมีคิวออกไปพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะโอ้แล้วก็ ถือว่าเป็นงานที่ยากเลยลูกทีมของ เอ็ดดี้ฮาวนะครับที่จะต้องเจอกับทางของเวสต์แฮมที่ลอนดอนนะ ผมขอความรู้หน่อยลอนดอนตอนนี้ของ เวสต์แฮมเนี่ยเขาใช้ชื่ออัปตันพาร์คอยู่ไหมหรือว่าเปลี่ยนชื่อหรือว่าเปลี่ยนสนาม นะเป็นข้อมูลให้ผมนิดนึงนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี้ยถ้าเผื่อพูดถึงเวสต์แฮมจะต้องเป็นอัปตันพาร์คน่าจะเปลี่ยนมาแล้วเนาะย้ายมาแล้วเนาะ นะครับคล้ายๆกับสเปอร์หรือเปล่าที่เปลี่ยน เขาเปลี่ยนสถานที่หรือใช้สถานที่เดิมขยายอันนี้ผมต้องขออนุญาตจริงๆว่าไม่ได้ตามทีมพวกนี้จริงๆนะเมื่อวานถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะหนักนะครับการคาดการณ์เพราะว่า ทีมของ ลูกทีมของเดวิดสมอย <laughs> เดวิดสมอยก็ต้องการทำแต้มเหมือนกันเพราะว่า ตัวเวสต์แฮมเนี่ยอยู่ในโซนของตกชั้นจริงมีแต้มห่างจากโซนตกชั้นอยู่แค่ประมาณ2แต้มเองนะครับในขณะที่นิวคาสเซิลเองเนี่ยก็ต้องการชัยชนะเพื่อที่จะเกาะพื้นที่ อย่างน้อยๆในอันดับ3ของ UCL นะที่จะไป UCL เพราะว่า มีคู่แข่งทั้งสเปอร์มีคู่แข่งทั้งแมนยูนี่ไล่เข้ามาเพราะว่าเขามี50แต้มเท่ากันนะครับเมื่อวานนี้แต่ว่ากลายเป็นว่า นิวคาสเซิลนำไปก่อน 2-0 นะแล้วก็ เวสต์แฮมไล่มาเป็น 2-1 แต่จากความผิดพลาดของกองหลังของเวสต์แฮมและความผิดพลาดของลูคัส ฟาเบียนสกี้นะครับของประตูของเวสต์แฮมเนี่ย ก็ทำให้ กลายเป็นว่าเกมขาดไปเลยนะเมื่อวานนี้ก็เซิลบุกชนะ แบบ ง่ายๆเลยนะต้องดูง่ายๆแต่รูปเกมมาดูนิวคาสเซิลค่อนข้างที่จะ เหนือกว่านะครับแล้วก็ชนะไป5-1โอ้โหก็ทำให้ ตอนนี้ นิวคาสเซิลเองนะขยับไม่ได้ขยับเกาะอันดับ3เหนียวแน่นนะมีที่53แล้วก็ผลต่างประตูได้เสียนี่26เมื่อวานนี้ครับแมนยู พูดถึงนิวคาสเซิลก่อน เดี๋ยวในเดือนพฤษภาเราจะต้องไปเยือนนิวคาสเซิลนี่แหละโอ้โหมันจะเป็นอีกศึกหนึ่งที่นอกเหนือจากเราจะไปเยือนลิเวอร์พูลเราจะต้องไปเยือน แมนซิตี้แล้วนะครับ นัดเยือนนิวคาสเซิลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ นะต้องบอกเลยว่ามันแน่ๆนะก็ทำให้ตอนนี้สถานการณ์ของนิวคาสเซิลเกาะอันดับ3เหนียวแน่นครับแม้ว่าเมื่อคืนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ด ไปได้จะ ลูกทีมของโทมัสแฟรงค์เมื่อวานนี้สู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าก็เป็นการชนะแบบหืดจับต้องใช้คำว่าหืดจับจริงๆนะชนะไป1-0ก็ทำให้แมนยูขยับขึ้นมาเป็น53แต้มอยู่อันดับ4นะครับ เคลียร์น้องไก่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปเป็นอยู่อันดับ5แทนสเปอร์มี50แมนยูมี53และนิวคาสเซิล มี53แต่ผลต่างประตูได้เสียแมนยูผลต่างประตูได้เสียแค่บวก5เท่านั้นนะครับเพราะนั้นก็โอ้ทำให้สถานการณ์ในการแย่งที่3ที่4เนี่ย อุตลุดเพราะเขาเอา4ทีม3ทีมเข้าแล้วก็4ทีมเพย์ออฟใช่ไหมทีมที่4เพย์ออฟเนาะของ UCL นะครับก็ทำให้สถานการณ์โอ้โหค่อนข้างที่จะดูเดือดนะในขณะที่เวสต์แฮมตอนนี้ สถานการณ์ไม่ดีนะครับอยู่อันดับที่15ก็จริงแต่ว่าแต้มอยู่ที่27แต่โชคดีที่ตัวเองแข่งน้อยกว่าชาวบ้านเขาคนอื่นเขาแข่งไป29 29 29หมดแล้วตัวเองแข่งให้28เพราะนั้นก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ เป็นทีมเก่าทีมแก่พูดง่ายๆนะเวสต์แฮมขุนค้อนเนี่ยเพราะนั้นก็ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดให้ได้ก็หวังว่าพี่ดิแคลนไลท์นะ <laughs> จะโชว์ฟอร์มพาทีมให้ผ่านวิกฤตในช่วงนี้ไปให้ได้ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ถือว่าเขาค่อนข้างที่จะ สบายๆอยู่แล้วนะเขาอยู่อันดับ9นะครับมี 4-3 แต้มนะลูกทีมของพี่โทมัสแฟรงค์ฤดูกาลนี้ถือว่าชิลๆและสบายๆแล้วนะครับก็ทำให้พรีเมียร์ลีก เนาะเดี๋ยวจะเตะกันอีกทีวันเสาร์ เนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าเตะกัน8คู่นะแล้วก็แมนซิตี้จะเตะก่อนเรานะครับแมนซิตี้จะมีเยือนไปมีคิวไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะมีคิวไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันก็ทีมที่เอาพูดง่ายๆบ๊วยอ่ะ <laughs> บ๊วยอ่ะไม่ได้คาดหวังอะไรเลยซึ่งมั่นใจว่าหลังจากจบกับ เกมกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วเนี่ย แต้มน่าจะกระชับมาอยู่ที่5แต้มเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็วันอาทิตย์เรามีคิวที่จะไปเยือนบุกลิเวอร์พูลนะในชั่วโมงนี้นะครับก็ จากที่เห็นลิเวอร์พูลเล่นเมื่อวานทุกคนก็บอกว่าโอ้โหถ้าเล่นอย่างนี้มีสิทธิ์ที่จะหวานเจี๊ยบ <laughs> ลิเวอร์พูลคือลิเวอร์พูลนะบอกเลยลิเวอร์พูลมันคือลิเวอร์พูลนะครับไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรนะแต่บอกว่าลิเวอร์พูลคือลิเวอร์พูลเขามีพลังพิเศษเขามี character มี character ของการที่เป็นอดีตทีมที่ยิ่งใหญ่ต้องพูดใช้คำนี้เลยครับเครื่องจักรสีแดงนะ Red Machine เมื่อก่อนที่เราเคยเดี๋ยวช่วงวันพรุ่งนี้วันศุกร์วันเสาร์นี้จะ preview โหมโรงในการที่จะ ไปยกพลไปเยือน แอนฟิลด์นะครับถือว่าเป็นเกมสำคัญผมไม่ใช้คำว่าเกมหนักแล้วกันนะถือว่าเป็นเกมสำคัญเกมหนึ่งที่ ในช่วงของ9นัดที่เหลือที่ Arsenal ของเราเนี่ย จะต้องผ่านบททดสอบนี้ไปอย่างไร จะผ่านบททดสอบนี้ไปอย่างไรนะก็ต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะครับ ไหนๆวกเข้ามาแล้ววกของเรื่องของนักเตะของเราหน่อย เมื่อวานนี้ที่สนามซ้อมไม่มีวิลเลียมซาลิบานะครับ ไม่มียังไร้ร่องรอยไร้เงาของวิลเลียมซาลิบาไม่เห็นเลยนะก็อาจจะทำให้เป็นที่คาดการณ์ว่า อาจจะให้เป็นที่คาดการณ์ว่า ในแมตช์วันเสาร์นี้ Arsenal อาจจะต้องใช้บริการของพี่ร็อบโฮลดิ้งเหมือนเดิม <laughs> จริงๆนะครับเพราะว่าไม่เห็นจริงๆแล้วก็สโมสรก็ เงียบนะปกติเนี่ยเขาจะพูดแล้วว่าจะต้องผ่าตัดเท่านี้ผลการผ่าตัดเป็นยังไงจะต้องใช้การฟื้นตัวรักษาตัวประมาณเท่าไหร่ แต่ในรายของวิลเลียมซาลิบารู้อย่างเดียวคือเจ็บหลัง รู้เดียวว่าเจ็บหลังแค่นั้นแหละไม่รู้ขั้นตอนการรักษาไม่รู้อะไรด้วยนะครับมันเงียบแต่แมตช์ล่าสุดที่เราเปิดบ้านชนะลีดก็เห็นซาลิบาอยู่ในสนามด้วยแล้วลงมาแสดงความยินดีกับเพื่อนด้วยนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวต้องตามลุ้นกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะสำหรับรายของวิลเลียมซาลิบานอกนั้นก็ ถือว่ายังอยู่ในช่วงของ ความสมบูรณ์ของนักเตะค่อนข้างที่จะโอเคนะถามว่าตอนนี้โอเคไหมถือว่าโอเคนะครับก็มีเอ็ดดี้เอ็นเกเทียที่มีข่าวว่า ประมาณต้องใช้คำว่าประมาณ ปลายปลายเดือนนะโอกาสที่เราจะเห็นเอ็ดดี้เอ็นเกเทียกลับมาเนี่ยช่วงปลายปลายเดือนนะครับ อาจจะกลับมาแล้วตอนนี้ ต้องใช้คำว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการ ฟื้นฟูอยู่ในช่วงของการ training อยู่ในก็ช่วงของการเรียกความฟิตนะในช่วงของเอ็ดดี้เอ็นเกเทียเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า ankle นี่คือข้อเท้านะอาการเจ็บข้อเท้าเนี่ยจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงจะกลับมายังไงแต่ว่าโดยทรงตอนนี้หน้าเราอ่ะค่อนข้างที่จะถือว่า <laughs> full option นะหลังจากที่พี่กาเบรียลเจซุสกลับมานะครับก็ทำให้ทางเลือกในแดนหน้าของเราตอนนี้พี่มิเกล อาร์เตต้าคงจะปวดหัวแน่นอนนะว่า จะจัดใครลงในแผงหน้าเพราะว่าทั้ง บุกโยซาก้าเนี่ยก็หลังจากที่ พักไปในแมตช์กับลีดนะครับลงมานิดหน่อยก็สภาพสมบูรณ์ดีนะกาเบรียลมาตีลี่เนี่ยต้องบอกเลยว่า7นัดหลังนี่พี่แกซัดไป6แอสซิสต์ไป1แล้วก็ผมกำลังแรงอ่ะกาเบรียลมาตีลี่เลนโดซอสซาก็ถือว่า ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับแอสซิสต์ด้วยนะในขณะที่กาเบรียลเจซุสล่าสุดลงมาก็ยิงไป2ประตูโอ้โห จะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย กาเบรียลเจซุสเลโดทอสซามาร์ตี้นะครับแล้วก็บูกาโยซาก้า4ตัว ซึ่งมันจะลงได้แค่3โอ้โหอันนี้จะเป็นโจทย์ที่ พี่มิเกล อาร์เตต้าจะต้อง วางแผนดีๆว่าจะใช้ใครลงนะใช้งานตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆตอนนี้คิดอย่างเดียวก็คือน่าจะเป็นเรื่องของเอาความฟิตเป็นที่ตั้งก่อน นะ เอาความฟิตเป็นที่ตั้งและระบบ ใครเข้าระบบมากที่สุดนะตอนนี้แต่ถามว่าโอ้โหทุกคนมันเข้าระบบหมดอะใช่ไหม ในแผงหน้าเราตอนนี้แผงหลังก็อย่างที่บอกมีห่วงคนเดียวก็คือเรื่องของวิลเลียมซาลิบานอกนั้นถ้าล็อบโฮดิ้ง ยังไงก็ต้องใช้บริการล็อบโฮดิ้งแน่นอนนะครับสำคัญคือพี่โทมัสปาเตเราพี่กนิชก้ากัปตันโอเนกาช่วงนี้สมบูรณ์ <laughs> ถือว่าสมบูรณ์นะก็ ไปแบบไม่กลัวแล้วกันสำหรับในวันอาทิตย์นะครับก็ตามลุ้นกันนะ เมื่อวานนี้ที่คุยเรื่องของเชลซีนะครับเชลซีเมื่อวานนี้เสมอลิเวอร์พูลไปแล้วก็โดยที่ ยังไม่มีการแต่งตั้งโค้ชนะครับล่าสุด <laughs> เป็นข่าวดีของพี่น้องเชลซีหอยสังเชลซีนะครับสิงโตต้องใช้คำว่าสิงโต น้ำเงินครามเนาะสิงโตน้ำเงินครามนะครับเมื่อวานนี้ได้มีการแต่งตั้งนี่อดีตผู้เล่นและอดีตผู้จัดการคนเก่านะครับกลับมารับตำแหน่งชั่วคราวก็คือพี่แฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเองนะครับโอ้กลับมาแล้วกลับมารับตำแหน่งชั่วคราว จะคุมประมาณ10นัดหรือ9นัดที่เหลือเนี่ยจนจบฤดูกาลแล้วก็เดี๋ยวค่อยจะหาใหม่แล้วโอ้ก็เป็นข่าวดีของเรานะครับที่ได้พี่แฟรงค์แลมพาร์ดมา <laughs> นะ แล้วก็เดี๋ยวก็อย่างที่บอกอะเราต้องมีคิวเจอกับเชลซีเปิดบ้านรับเชลซีด้วยนะครับก็ได้พี่แฟรงค์แลมพาร์ดมาก็ถือว่า อ่ะ โอเคอะสำหรับตัวเขาก็ถือว่า เป็นลูกหม้อเก่านะเป็นลูกหม้อเก่าของเชลซีแล้วก็ มีความผูกพันกับสโมสรช่วงนี้คงหาใครไม่ได้นะเพราะมันเป็นช่วงท้ายฤดูจริงๆอ่ะคนอื่นก็ติดภารกิจอยู่แต่ก็ยังมีเนเกมันว่างนะครับมีแบรนดอน ร็อดเจอร์ว่างอยู่นะแล้วก็ในส่วนของ เลสเตอร์เองก็มีข่าวว่าจะไปเอาตัวของ แกรแฮมพอตเตอร์ <laughs> ผมจะเรียกชอบเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลย <laughs> พี่น้องบอกว่านั่นมันพ่อมด <laughs> นั่นมันพ่อมดในหนังนะครับมีข่าวว่าเลสเตอร์ จะไป คว้าตัว พี่เกรแฮมพอตเตอร์ที่เพิ่งถูก ไล่ออกมาจากเชลซีเนี่ยนะมาคุมเลสเตอร์นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ที่ชัดเจนอีกทีนึงนะว่ายังไงเพราะตอนนี้ข่าวกำลังโอ้โหตีแรงมากเลยนะ มาในเรื่องของเราเมื่อวันก่อนนี้นะครับลืมพูดไปเมื่อวานนี้เอง ลูกทีมของแจ็ควิลเชียร์นะเมื่อวานทีมอายุ U18 ของเราครับเล่นรอบรองชนะเลิศในยูทคัพนะชนะแมนซิตี้ไป 2-1 ก็โดยเขาบอกว่าอย่างนี้ ตัวของแจ็ควิลเชียร์เนี่ย เขา ก่อนที่จะได้คุยกับพี่มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยตัวเขาเองเขากำลังคิดว่าเขาจะทำยังไงต่อจากการที่เขาเลิกเล่นแล้ว นะด้วยอาการบาดเจ็บในการไปเล่นในลีกต่ำๆมาเนี่ยแล้วก็ เขากำลังตัดสินใจว่าเขาจะทำอะไรดีเขาจะทำยังไงต่อแต่หลังจากที่ได้คุยกับพี่มิเกล อาร์เตต้าแจ็ควิลเชียร์ทุกคนคงจำได้เนาะไอ้หนูแจ็คเมื่อก่อนเรียกไอ้หนูแจ็คนะที่เป็นมิดฟิลด์ตัวดุของเราอ่ะแต่มันดุเกินเนี่ยดุเกินอายุโดนเตะน่วมโดนโอ้โหได้รับอาการบาดเจ็บแล้วอะ เวลากลับมาก็ไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วเวลาอย่างเงี้ยบางคนกลับมาแกร่งได้แต่บางคนกลับมาหลังจากอาการบาดเจ็บเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมนะครับหลายๆคนเราเห็นได้เลยนะโดยเฉพาะทีมเราเนี่ยอย่างดิยาบี้อย่างเงี้ยอย่าง ดูดูนะครับดูดูซินวาเมื่อก่อนเป็นกองหน้าเราโคตรเก่งเลย เนาะแต่พอบาดเจ็บกลับมาปั๊บเนี่ยโอ้โหมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะก็ทำให้แจ็ควิลเชียร์ต้องเลิกเล่นแล้วก็ ตัดใจอีกว่าจะทำยังไงดีมีข่าวแว่ว่าอาจจะไปทำอะไรทักอย่างที่ตุรกีเนี่ยแต่หลังจากได้คุยกับพี่มิเกล อาร์เตต้าครับพี่มิเกล อาร์เตต้าได้พูดคุยถึงแนวทางในการทำทีมของเขา แล้วก็ให้ความสำคัญในระดับ youth ก็คือทีมเยาวชนทีม academy เนี่ย แล้วก็เลยมอบหมายให้พี่แจ็ควิลเชียร์ได้เข้าไปดูแล academy ด้วยเชื่อมั่นในศักยภาพเพราะตัวพี่แจ็ควิลเชียร์เองเนี่ย ก็มาจาก academy ของเรานะเพราะฉะนั้นความผูกพันความ DNA เนี่ยมันจะมีสูงเพราะนั้นก็เลยมอบหมายให้ พี่แจ็ควิลเชียร์นะครับให้ดูแลเรื่องของ Academy เพราะนั้นแล้วเขาทำผลงานได้ดีตอนนี้ ได้เข้าชิงบอลยูธครับแล้วด้วยนะแล้วก็นักเตะของพี่แจ็คเนี่ยก็มีอยู่คนนึงก็คือตัวลาวานิลี่หรือเปล่าที่เคยพี่มิเกลต้าเคยเอาดึงขึ้นชุดใหญ่แล้วก็ปล่อยลงสนามทำสถิติเป็นนักเตะที่อายุน้อยลงไปแล้วนะก็วันก่อนก็ชนะแมนซิตี้ไปในรอบรองก็เข้าชิงยูธครับก็บอกว่าผู้เล่นชุดนี้มีความสามัคคีจุดแข็งของพวกเราก็คือการที่มุ่งมั่นสู่ชัยชนะแววตาและทัศนคติที่ดีเยี่ยมนะเขาบอกว่าเขารู้สึกดีใจมากที่เขาได้ เห็นเกมในวันนี้นะครับคงจะไม่มีอะไรที่จะดีใจไปกว่านี้อีกแล้วเขาบอกว่า สิ่งสำคัญที่เราทุกคนได้ย้ำเตือนนักเตะก็คือเรื่องของความสามัคคีนะคืนนี้มันเป็นคืนแห่งความยอดเยี่ยมแล้วก็ คงจะไม่มีวันลืมก็คงจะอวยพรให้ทีมยูทของเราคว้าแชมป์อ่ะนะเมื่อวันก่อนที่ทีมหญิงเราก็คว้าแชมป์อะไรไปแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถือว่าให้ความสำคัญกับ ทั้งชุดทุกชุดของ Arsenal ละกันนะครับเพราะขอถือว่าเป็นหนึ่งใน ในความสำเร็จที่อาจจะมีเด็กๆปั้นมาแล้วก็ส่งต่อยอดขึ้นชุดใหญ่ได้เหมือนกับที่ตัวบูกโยซาก้าได้รับโอกาสนะครับตัวเอมิลสมิธโลได้รับโอกาสและล่าสุดก็คือรีสเนลสันนะนี่3ตัวเนี่ยแล้ว3คนนี้ก็จะเป็นพูดง่ายคือเป็นไอดอลให้กับน้องๆที่อยู่ในทีมเยาวชนที่เห็นว่าเฮ้ยโอ้ยพวกเขาก็มาจากนี่เหมือนกันน่ะมาจากทีม youth มาจาก academy แล้วก็ค่อยไต่เต้าขึ้นไปเป็นถึงชุดใหญ่แล้วหลายคนก็ติดทีมชาติแล้วอย่างบูโกโยซาก้าเพราะนั้นมันก็จะเป็น Impact มีเป็นเขาเรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆในทีมของ youth ต่อไปนะครับอ่ะมาเรื่องของการซื้อขายนักเตะ นักเตะทีมชาติเบลเยียมครับของเลสเตอร์ที่จะหมดสัญญาในสิ้นฤดูกาลนี้คือยูริเตเลมองนะครับ Arsenal เนี่ยให้ความสนใจมาตั้งแต่ปีละเป็นปีแล้วและช่วงของหน้าหนาวก็มีข่าวกระพือมาแต่ว่าก็เงียบไปนะครับเพราะว่าตัวยูริเตเลมองต้องการที่จะช่วยเลสเตอร์ให้จบ ฤดูก่อนนะ จากสถานการณ์ตอนนี้คือ เตเลมองจะไม่ต่อสัญญากับเลสเตอร์แล้วและ ล่าสุดมีข่าวแล้วนะครับว่าทางเอดูกัสปาได้มีการพูดคุยกับทาง ยูริเตเลมองเป็นที่เรียบร้อยแล้วสรุปว่า ของเราไม่สู้ค่าเหนื่อย นะ ยูริเตเลมองมีการเรียกค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างที่จะสูงนะ มีการอ้างว่าค่าเหนื่อยที่เตเลมองเรียกเนี่ยทำให้อาจจะทำให้เขาได้รับค่าเหนื่อยเป็นอันดับสูงต้นๆของ Arsenal เลยซึ่งอาจทำให้ Arsenal โดยเอดูเนี่ยเปลี่ยนใจและก็หันความสนใจไปที่นักเตะรายอื่นนะครับ นอกจาก Arsenal ให้ความสนใจแล้วก็ยังมีนิวคาสเซิลแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยที่กำลังลังเลนะเพราะง่ายคือนักเตะเปิดแล้วอะแล้วก็3ทีมได้เข้าไปคุยแล้วโดยเรียกค่าเหนื่อยประมาณนี้ซึ่ง ก็ ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าอาจ จะถอยออกมานะและถ้าในกรณีที่ไม่มีใครสนใจจริงเตเลมองอาจจะต้องย้ายจากอังกฤษ <laughs> อาจจะย้ายออกจากอังกฤษ เพราะว่าถ้าเผื่อในสโมสรในอังกฤษไม่มีใครสนใจค่าเหนื่อย คือถ้าเรียกอย่างเงี้ยสูงและ Arsenal มีข่าวว่าจะถอยด้วยก็คงจะสูงพอสมควรนะ เพราะฉะนั้นคงไม่อยากจะทำลายค่าเหนื่อยแล้วแหมเพิ่งมาด้วยยังไม่ได้อะไรมากมายเลย คงจะต้องถอยแต่คนที่มีข่าว มากๆแล้วก็อ่อยกลับมาอีกแล้วก็คือคนที่เคยปฏิเสธเรา นะครับคนที่เคยปฏิเสธเราก็คือตัวของดูซานวาลาโฮวิชนะครับตอนนี้ซึ่งไปอยู่กับจูฟนะ ช่วงก่อนนั้นเนี่ยก็เล่นอยู่กับฟิออร์แล้วก็เราก็มีการจีบแต่ช่วงนั้นพี่แกไม่สนใจเรา ตัดสินใจมาที่จูฟนะแล้วก็ ผลงานตอนนี้ค่อนข้างถามว่าผลงานส่วนตัวเขาโอเคไหมสำหรับตัวของ วลาโฮวิชก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะลงไป ยิงไป 11 ลูกหรือเปล่าเนี่ยนะแต่ผลงานของจูฟเนี่ยเนื่องจากถูกตัดแต้มด้วย สถานการณ์ไม่ค่อยดีและสุ่มเสี่ยงที่จะไม่ได้ไป UCL เพราะนั้นตอนนี้ก็เลยทำให้ จูเวนตุสเนี่ยหล่นมาอยู่อันดับ 7 นะครับแล้วก็ มีความประสงค์ที่อยากจะ ย้ายทีมคือพูดง่ายๆคือเริ่มไม่มีความสุข กับทีมที่เล่นอยู่อ่ะคืออาจจะด้วยระบบด้วยมั้งด้วยบรรยากาศด้วยสถานการณ์ด้วยเนี่ยก็ทำให้มีการอ่อยๆนะเปิดกว้างสำหรับการจะย้ายกลับมาสู่เอมิเรตอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนนี้ ต้องดูว่า Arsenal เองนะซึ่งเป้าหมายอย่างที่บอกเมื่อวันก่อนนี้ตัวพี่ของ โรมาโน่นะ เป้าหมายคือต้องการศูนย์หน้าต้องการมิดฟิลด์และต้องการฟูลแบ็กมาเสริมทีมในฤดูกาลหน้าและ วาลาโฮวิชเนี่ยก็มีเป็นหนึ่งรายชื่อที่จะ เป็นแคนดิเดตในศูนย์หน้าที่เราต้องการเพราะนั้นตอนนี้เราก็มีทั้งโอซิเมนนะครับตอนนั้นที่เคยเล่าให้ฟังมีแทมมี่อัลบาพิมมีฮอยลุนนะฮอยลุนเนี่ยเราก็จับตามองอยู่ด้วยแล้วก็โดมินิกคาเวิร์ดเลวินเพราะนั้นตอนนี้มี 4-5 ตัวที่เรากำลังคั่วอยู่ก็ดูสิว่าจะได้ใครมานะครับ อย่าลืมว่าตอนนี้หน้าเรามีกาเบรียลเจซุสนะครับเรามีกาเบรียลเจซุสถามว่าทอสซาเล่นหน้าได้ไหมก็เล่นได้นะ ตัวโบโลกันก็กำลังจะกลับมาจากฝรั่งเศสแล้วฟอร์มกำลังดีแล้วก็ประกาศแล้วด้วยว่าฤดูกาลหน้าจะอยู่กับทีมแน่นอนเป็นหลักกับทีมแน่นอนนะครับ เอ็ดดี้เอทีก็กำลังจะหายเพราะนั้นเราจะมีศูนย์หน้าเอาไม่นับทอสซาแล้วกันไม่นับทอสซาแล้วกันเราจะมีศูนย์หน้าคือกาเบรียลเจซุสเอ็ดดี้เอทีแล้วก็โบโลกัน เพราะนั้นก็มีอยู่แล้ว3ตัวแต่ squad มันต้องใหญ่นักเตะที่เข้ามาจะต้องใหญ่พอสมควรนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งนะจะเป็นอีกหนึ่งเลยที่ Arsenal มีความต้องการที่จะเอาแน่นอนนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวลองตามดูอีกทีแล้วกันว่า ใครกันแน่ที่จะ ถูกหวยแจ็คพอตที่ Arsenal จะไปดึงตัวมาแต่ต้องบอกครับว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเหมือนกันแล้วก็ ทางบอร์ดก็บอกมาแล้วว่าถ้าเกิน100 ล้านเนี่ยถ้ามันราคามันเวอร์ไม่สมเหตุผลเนี่ยบอร์ดไม่เอาแน่นอนนะครับเพราะนั้นก็ เดี๋ยวก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งอ่ะมาเรื่องของการต่อสัญญานะครับต่อสัญญาเนี่ย ข่าวล่าสุดวงในเขาบอกว่าเมื่อ week ที่แล้วนะครับลิสเนลสัน นะลิสเนลสันที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยจะหมดฤดูกาลแล้วยังไม่มีการต่อสัญญาอะไรเลยน้องก็กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีดีวันดีคืนด้วยนะครับขณะนี้มีข่าวมาว่าแล้วว่าหลังจากที่คุณพ่อของลิสเนลสันเนี่ยซึ่งผมเพิ่งมาทราบทีหลังว่าคุณพ่อเนี่ยเป็น เป็นเอเย่นส่วนตัวของลูกชายด้วยนะได้เข้าไปคุยกับทางเอดูกัสปาแล้วมิเกลอาร์เตต้าแล้วเห็นบอกว่าข่าวเรื่องการต่อสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับรอแถลงอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่ง นะรอแถลงอีกทีเพราะว่าได้คุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคุณพ่อไปคุยด้วยเองเลยเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า จะประกาศเมื่อไหร่ก็สบายใจได้นะครับถ้าเผื่อข่าวมาแบบขนาดนี้นะก็ลิส นิวสันก็น่าได้รับการต่อสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้เดี๋ยวช่วงนี้ต่อสัญญากันรัวๆเลยเดี๋ยวดูช่วงปิดฤดูนะเดี๋ยวต่อกันรัวๆแน่ๆนะครับ รักษานักเตะที่มีอยู่ไว้และเตรียมที่จะเสริมกำลังใหม่ที่จะมาสู้ในศึก UCL ในปีหน้านี่คือ ทิศทางของฤดูกาลหน้านะครับไม่ว่าจะจบฤดูกาลนี้ด้วยยังไง ไม่ว่าจะจบที่เท่าไหร่ แนวทางการทำงานของทีมของฤดูกาลหน้ามันออกมาแล้วแบบชัดเจนนะครับก็ คงประมาณนี้ สำคัญสุดท้ายล่าสุดนะครับกรรมการที่จะมาตัดสินเราในคู่ของ Arsenal กับลิเวอร์พูล <laughs> ต้องเขาบอกว่าพอลเทียนี่ครับ พอลเทียนี่ทุกคนคงจำได้ดีนะ คนเนี้ย ตัดสิน Arsenal ทีไร Arsenal ไม่เคยชนะเลยนะครับ และที่สำคัญคือ แพ้รวด <laughs> แพ้รวดนะพอลเทียนี่เกิดเขาบอกเขามีการขุดเลยนะพอลเทียนี่นะเกิดที่วีแกนคือเกรเตอร์แมนเชสเตอร์ก็คือมึงเป็นคนแมนเชสเตอร์นี่เองอะนะแล้วก็ กรรมการ VAR ที่จะคุมเราในเกมของที่เราไปเยือนลิเวอร์พูลชื่อคริสคาวานอฟ ก็เป็นคนแมนเชสเตอร์ <laughs> เพราะฉะนั้น กรรมการในสนามแล้วก็กรรมการ VAR เป็นคนแมนเชสเตอร์นะครับผมไม่ได้สื่ออะไรนะผมแค่บอกเฉยๆว่าเขาเป็นคนแมนเชสเตอร์ <laughs> โอ้โหนะก็ เดี๋ยวมันต้องเอาฝีมือมาช่วยอย่างเดียวแล้วตอนนี้นะครับต้องเอาฝีมือเอาฝีเท้าเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ในสนามฝึกซ้อมนำมาใช้กับเกมลิเวอร์พูลซึ่งเป็นเกมที่ สำคัญผมไม่บอกผมจะไม่ใช้คำว่าเกมหนักนะครับ มันเป็นเกมสำคัญจริงๆแล้วก็เดี๋ยววัน ศุกร์เสาร์เรามาคุยกันอีกทีว่ามันสำคัญขนาดไหนแล้วก็ทิศทางน่าจะเป็นอย่างไรนะสำหรับในการที่จะไปเยือน ลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็ <laughs> ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกก็ใส่เสื้อขิงซะหน่อย นี่เสื้อไร้พ่ายนะด้วยนะครับมานะ ลุ้นกันให้สนุกนะครับสำหรับ meeting เมื่อวานนี้ปิดไปที่เรียบร้อยก็จะมีสมาชิกไปทั้งหมด25ท่านนะครับก็ถือว่ากำลังดีเลยล่ะเกินคาดเพราะตั้งใจประมาณ10ถึง15นะแต่ว่ามีประมาณ25คนดีแล้วครับจะได้ดูแลกันทั่วถึงแล้วก็เดี๋ยว ท่านที่ ผมมี contact แล้วเดี๋ยวผมจะนัดหมายนะครับจะนัดหมายของท่านในอีกทีหนึ่งนะอาจจะเรียกเข้าไลน์กลุ่มหรือไม่เดี๋ยวคอยดูอีกทีแล้วกันนะครับแต่ว่า contact ของท่านมีผมอาจจะส่งเป็นรายคนให้ว่า กำหนดนัดหมายขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวจะแจ้งให้ ท่านที่ ทั้ง 25 ท่านที่จะมาร่วมกับในงาน First Meeting ของTeeHuayนะครับก็เดี๋ยวจะชี้แจงกันไปอีกทีเนาะก็สำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal Fan Club ด้วยมีอะไรก็เม้นต์กันมานะทุกเม้นต์ทุกคำถามที่ผมเห็นนะครับและถ้ามีพี่น้องเข้าไปตอบให้แล้วผมจะไม่เข้าไปตอบซ้ำนะครับ ต้องขอบคุณพี่น้องด้วยที่ ช่องของเราแหละช่วยกันใครมีข้อมูลอะไรมีพี่น้องสงสัยอะไรมีคำถามอะไรก็มีหลายท่านที่ช่วยตอบโอ้โหอย่างเงี้ยครับผมโอ้ถ้าอยู่กันอย่างเงี้ยผมสบายใจ <laughs> อยู่กันได้อย่างเงี้ย ดีกันอย่างเงี้ยผมสบายใจเลย <laughs> ทำง่ายเลยนะครับก็ขอบคุณที่ช่วยกันสนับสนุนช่องขอบคุณกันที่ช่วยดูแลช่องอย่างดีนะครับก็กลับขอบพระคุณไว้อีกทีหนึ่งครับวันนี้ก็วันที่6หลายท่านอาจจะได้หยุดนะครับแล้วก็หลายท่านอาจจะต้องปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะครับโชคดีในการเดินทางนะแล้วก็สวัสดีพี่น้องสป.ลาวสบายดีแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศด้วยนะครับเพราะคุณคือสุดยอดอยู่แล้วเจอกันใน EP หน้าพรุ่งนี้เดี๋ยวหาเวลาก่อนว่าจะไลฟ์กันวันไหนดีนะครับสวัสดีครับ